นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่
13
13 กุมภาพันธ์ 2568 เรามาห่ม เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิในแปลง อุณหภูมิภายนอกอะประมาณ 38 39 ประมาณเนี้ย ถึง 40 เดี๋ยวดูอุณหภูมิในแปลงก่อน นี่เพิ่งปิดน้ำหัวมินิสปริงเกอร์ 100 ลิตรต่อชั่วโมง โอ้ ขนาดในร่มทุเรียนนะ นี่ 35.5 ตีประมาณ 36 คาดเคลื่อนอยู่ประมาณ 5% วันนี้พอดีคนห่มฟางกำลังว่างอยู่ เลยต้องรีบเลยใช้ ห่มด้วยตัดด้วยเครื่องพร้อม ใช้ฟางเท่าไหร่ครับ
หนึ่งต้นหนึ่งก้อน
หนึ่งต้นต่อหนึ่งก้อน หัวฟิน 8 หัว 100 ลิตรต่อชั่วโมง สี่หัว รดน้ำชั่วโมงครึ่ง เท่ากับประมาณ 600 ลิตร ที่บ้านชะเมา ทุเรียน หรือสวนทุเรียนบ้านชะเมา สวนเกษตร นวัตกรรมศาสตร์ PRM